เคยลองนึกภาพกันดูไหมครับว่าอนาคตของตัวละครโปรดอย่าง Harry Potter Batman หรือแม้กระทั่ง Game of Thrones เนี่ยจะเป็นยังไงต่อไป คือเบื้องหลังเรื่องราวที่เราอินกันสุดๆเนี่ยนะครับกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่อาจจะสั่นสะเทือนวงการฮอลลีวูดไปตลอดกาลเลยก็ได้ และวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันเล่น ๆ นะครับ จะเป็นยังไงถ้าอัศวินรัตติกาลแห่งกอตแทมย้ายค่ายไปอยู่กับ Netflix คำถามนี้อาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องตลก ๆ นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือใจกลางของพายุลูกใหญ่ที่กำลังก่อตัวในฮอลลีวูดซึ่งเป็นเรื่องที่มีเดิมพันสูงมากจริง ๆ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันเริ่มมาจากยักษ์ใหญ่ สอง เจ้าที่โคจรมาเจอกัน คือต้องบอกเลยว่ามาจากคนละโลกกันจริงๆครับ ด้านหนึ่งคือ Warner Bros. ตำนานแห่งฮอลลีวูดที่เราคุ้นเคยกันดี ส่วนอีกด้านคือ Discovery ราชาแห่งวงการเรียลิตี้ทีวี ภาพนี้มันสรุปความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ คือฝั่งหนึ่งเนี่ยนะ Warner Bros. โอ้โห สตูดิโอระดับตำนานที่อยู่มาเป็นร้อยปี ผู้สร้างจักรวาล ดี ซี โลกเวทมนต์ของ Harry Potter ส่วนอีกฝั่งคือ Discovery ครับ อาณาจักรที่โตมาจากรายการเรียลิตี้ที่แบบต้นทุนไม่สูงแต่ทำกำไรมหาศาล คือมันเหมือนเป็นการปะทะกันของวัฒนธรรมเลยครับ ระหว่างศิลปะการเล่าเรื่องแบบพรีเมียม กับเครื่องจักรผลิตคอนเทนต์ที่เน้นประสิทธิภาพและปริมาณล้วนๆ ถ้าจะให้เข้าใจว่าทำไม Warner Bros. ถึงเป็นตำนานขนาดนี้ เราต้องย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของเขาหน่อย ซึ่งยาวนานเกือบร้อยปีเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกของ สี่ พี่น้อง Warner การปฏิวัติวงการด้วยหนังมีเสียงเรื่องแรก จนมาถึงการเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทสื่อยักษ์ใหญ่ นี่คือสตูดิโอที่เปรียบเสมือนหัวใจของฮอลลีวูดอย่างแท้จริงเลย ในขณะที่ Warner Bros. กำลังสร้างตำนานหนังฟอร์มยักษ์ Discovery เขามาอีกทางเลยครับ คนละขั้วเลย คือเขาไม่ได้ทุ่มเงินสร้างหนังบล็อกบัสเตอร์ แต่เขาสร้างอาณาจักรจากรายการที่เราอาจจะเปิดดูกันเพลินๆในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นรายการแต่งบ้านทำอาหาร หรือสารคดีสัตว์โลก กลยุทธ์ของเขาคือเน้นผลิตคอนเทนต์ต้นทุนต่ำแต่เข้าถึงคนดูได้ทั่วโลก ซึ่งก็ทำให้เขาเติบโตเร็วมากจริง ๆ แล้วโลกสองใบที่มันต่างกันสุดขั้วขนาดนี้ ดันโคจรมาเจอกันครับ ในดีลที่ต้องบอกว่าสะเทือนประวัติศาสตร์เลยทีเดียว โดยมีเป้าหมายเดียวกัน นั่นก็คือการเป็นผู้ชนะในสงครามสตรีมมิ่ง แล้วดีลยักษ์ใหญ่เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง คำตอบก็คือกระบวนการที่เรียกว่า spin off ครับ ถ้าจะให้อธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ ก็คือบริษัทแม่อย่าง เอ ที แอนด์ ที เนี่ยเขาตัดสินใจว่า โอเค ฉันจะปล่อยธุรกิจสื่อ Warner Media ออกไปนะ ให้ไปเป็นอิสระ แล้วไปรวมร่างกับ Discovery ซะ ซึ่งมันก็เป็นการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของ เอ ที แอนด์ ที เพื่อที่เขาจะได้ลดหนี้สินแล้วก็หันไปโฟกัสธุรกิจหลักของตัวเองอย่างเต็มที่ แล้วทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากนะครับ คือแป๊บเดียวจริง ๆ ไม่ถึงปีด้วยซ้ำ บริษัทใหม่ที่ชื่อ Warner Bros. Discovery ก็ถือกำเนิดขึ้นมา แต่จุดที่พีคที่สุดที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ คนที่กุมบังเหียนบริษัทใหม่คือเดวิดเซสลาฟซึ่งเป็น ซี อี โอ จากฝั่ง Discovery ครับ นั่นหมายความว่าคนที่มาจากโลกของ Reality ที วี กำลังจะเข้ามาบริหารสตูดิโอในตำนานของฮอลลีวูด เป้าหมายของดีลนี้ โอ้โห ต้องบอกว่าทะเยอทะยานสุดๆ ไปเลยครับ ภาพที่เขาวาดไว้ก็คือการเอาสุดยอดคอนเทนต์แม่เหล็กของ Warner กับ เอช บี โอ มาฟิวชั่นกับคลังรายการไลฟ์สไตล์ขนาดมหึมาของ Discovery เพื่อสร้างสุดยอดบริการสตรีมมิ่งที่ตอบโจทย์คนดูทุกกลุ่ม แล้วก็สามารถไปต่อกรกับเจ้าตลาดอย่าง Netflix หรือ Disney Plus ได้สบายๆ แต่ก็นั่นแหละครับ เรื่องราวมันไม่ได้สวยหรูเหมือนในหนัง เพราะทันทีที่อาณาจักรใหม่นี้ก่อตั้งขึ้น ก็เจอกับวิกฤตครั้งใหญ่แทบจะทันทีเลย ปัญหาแรกและเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยก็คือหนี้ครับ ไม่ใช่หนี้ธรรมดานะครับ แต่เป็นหนี้ก้อนมหาศาลที่ติดมากับบริษัทใหม่ ซึ่งไอ้เจ้าหนี้ก้อนนี้แหละครับ ที่เป็นตัวกำหนดทิศทาง การดำเนินงานทุกอย่างหลังจากนั้น และเพื่อจะแก้ปัญหาหนี้สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือการรัดเข็มขัดแบบสุดขั้วที่ต้องบอกว่าช็อกกันไปทั้งวงการเลย เริ่มตั้งแต่การตัดสินใจที่แบบไม่มีใครคาดคิด คือยกเลิกหนังแบทเกิลทั้งๆที่ถ่ายไปเกือบเสร็จแล้ว เพื่อเอาไปลดหย่อนภาษี ไหนจะมีการถอดซีรีส์ดัง ๆ หลายเรื่องออกจากแพลตฟอร์มตัวเอง เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย ไปจนถึงการปลดพนักงานออกเป็นจำนวนมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็สร้างความไม่พอใจให้กับทั้งคนทำหนังแล้วก็คนดูเป็นอย่างมากเลยครับ และหลังจากที่ผ่านมรสุมลูกใหญ่มา เรื่องราวก็เดินทางมาถึงจุดไคลแม็กซ์ครับ จุดพลิกผันล่าสุด ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการบันเทิงไปตลอดกาลเลยก็ได้ แล้วข่าวด่วนก็มาถึงครับ ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า มีข่าวใหญ่ที่ทำให้ทั้งฮอลลีวูดต้องหันมามองเป็นตาเดียวกัน ข่าวที่ว่าก็คือมีการเป็นไปได้ว่า Warner Bros. Discovery กำลังจะขายธุรกิจหลักของตัวเองให้กับใครรู้ไหมครับ คู่แข่งตลอดกาลอย่าง Netflix นั่นเอง คือถ้าดีลนี้เกิดขึ้นจริงนะ ลองนึกภาพตามนะครับ Netflix จะกลายเป็นเจ้าของสตูดิโอ Warner Bros. บริการสตรีมมิ่ง Max และ เอช บี โอ รวมถึงสมบัติล้ำค่าอย่าง Harry Potter จักรวาล ดี ซี Game of Thrones ส่วนธุรกิจเคเบิลทีวีเดิมๆ ก็จะถูกแยกขายออกไป เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนขั้วอำนาจครั้งใหญ่ของวงการเลยทีเดียว เรื่องทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยมันทำให้เราต้องกลับมาตั้งคำถามกับภาพที่ใหญ่กว่านั้นนะครับ ว่าจริง ๆ แล้วสุดท้าย ใครกันแน่ที่จะเป็นเจ้าของเรื่องราวที่เราดูที่เราเติบโตมาด้วยกัน ลองดูสินทรัพย์ทั้งหมดนี่สิครับ ที่กำลังอยู่บนโต๊ะเจรจา มันไม่ใช่แค่หนังหรือซีรีส์นะ แต่มันคือสตูดิโอระดับตำนาน คือบริการสตรีมมิ่ง คือช่องทีวี มันคืออาณาจักรที่สร้างมาเป็นร้อยปี เดิมพันมันสูงมากจริง ๆ ครับ แต่สิ่งสำคัญที่เราต้องเข้าใจก็คือเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นลอยๆนะครับ แต่มันคือส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก คือการที่บริษัทสื่อค่อยๆ รวมตัวกันจนเหลือน้อยลงเรื่อยๆ แต่แต่ละเจ้าที่เหลือนี่สิ กลับมีอำนาจในการควบคุมคอนเทนต์ที่เราดูกันมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ และนั่นก็พาเรามาถึงคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับว่า ในสงครามแย่งชิงเวลาหน้าจอของเราทุกคน สุดท้ายแล้วมันจะเหลือผู้ชนะแค่คนเดียวหรือเปล่า คนที่จะได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง อนาคตของสิ่งที่เราดูจะเป็นยังไงต่อไป คงต้องจับตาดูกันอย่างใกล้ชิดเลยครับ